สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกครั้ง Dear-zero-one กับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Alternative Battleground พลังที่ผมจะมาใช้ในวันนี้คือพลังของนักวิทยาศาสตร์ ที่ตกลงไปในวอย ใต้ Underground นามของเขาก็คือ WD Gaster นั่นเอง นี่ <laughs> เฮ้ Gaster จะใช้พลังพวกแบบเป็นดวงวิญญาณนะ ซึ่ง ในรูปแบบมือเป็นเหมือนรูปแบบ พลังของดวงวิญญาณในรูปแบบมือนะ skill ที่เยอะสุดก็จะเป็น The Termination นะ มี 1 2 3 4 5 6 6 skill นะ ฮะ เดี๋ยวผมไปหาคนสู้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเจอกัน เอาล่ะครับ ผมเจอคู่แข่งแล้วก่อนอื่น กด shift มาล็อกเป้าหมาย ฟันกูเลย ไม่ถอยก่อน โดนรัวๆเลย โอ้ย น้อยอยากเจอกูใช่ไหมแป๊บหนึ่งหนึ่งอะไรวะอ๋อหนึ่งยิงต้องกดค้างด้วยอาชีพผ่านแล้วกู อ้าวได้จะเล่นงี้ใช่บ่แป๊บหนึ่ง หนึ่ง skill นี้อ้าวชิบหายแล้วกู <coughs> เอาใหม่ ดึงใช่ไหมดึงปะใช่ดึงมาตบ1 2 3 4หิวเลือด skill มึงเยอะจังอันนี้ โอ้ยิง skill 2อะ กงจักรอบตัวไม่มีอะไรเลย ชิบหายละ โอ้ย โอ้อะไรอ่ะโอ้ย กูหนีก่อน เอาระเบิดไปแล้วกันนะ ชิบหายละไม่โดน ชิบหายละชิบหายละ โอ้เอาหมัดโอ้เชี่ยให้หมัดใกล้เกินหมัดใกล้เกินมึง หมัดต่อยเอาเชี่ย กูโดนสอนเชิงมวยกูโดนสอนเชิงมวย ชิบหายละกูเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยลุกสิวะลุก น้อยแน่ counter attack คืออะไรวะเชี่ยช่างแม่งต่อยหมัดเปล่า อ้าวนี้มึงโดนกูแกสเตอร์บาร์เตอร์ยิงโดนไป13 damage ยิงโดนป่ะเนี่ยไม่โดนไม่โดนช่างแม่ง ปล่อยลำแสง หมัด สั้นจังวะ กักขังไม่โดนช่างแม่ง เฮ้ยดึงมาคุยเชื่อกูจะดึงมาคุย ดึงมาคุยเชื่อดึงดึงดึง ดึงมา ดึงมาคุยหน่อยมาคุยกันหน่อยคุยด้วย 12.6 damage โคตรน้อยเอายิงไปกงจักร จะติด ลงทันลงทันโอ้ โอ้ยเจ็บคอเว้ย skill นี่มันระเบิดเนี่ยไม่เอา มึงมาเอาเชี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยแก ท่าห้าคืออะไรอ๋อนี่ท่าอะไรอ๋อนี่ท่าหนึ่ง กดค้างยิงไม่โดนสักนัดงั้นเอาละ เดี๋ยวนะ เอาอันไหนดีเอา กักขังมาอีกรอบนึง กูใช้ไม่โดนเลยสักครั้งเดียวเรียกมาคุยดิเรียกมาคุย เรียกมาคุย อันนี้โดนแน่นอน 100% หิวเลือดให้ตัวเอง กูเจ็บคอนิดนึงนะ เอาไปกินกงจักรสังหาร จัสติสชิบหายแล้วมึงมาอยู่ในระยะกูเดี๋ยวมึงโดนโอ้ย ไม่ได้ดูขอโทษดูคนอื่นอยู่ ทำไมตัวละครกูลุกช้าช้า ชิบหายแล้วท่านี้ระเบิดเวลาโดนไป3 damage แล้วโดนต่อย combo คอมจอยยิงเสร็จ Gaster Buster ได้แบบ กดผิด ช่างแม่งไม่เอา Gaster Buster ทุบ ระยะมึงโคตรสั้นอ่ะมือระยะ ไม่อย่าต่ออย่าต่ออย่าต่อกูเจ็บกูเจ็บ บอกแล้วว่ากูเจ็บ ถ้าระยะนี้ยิงลำแสงไม่พลาดแน่นอนแต่เอาอันนี้ไปเอ้ยเดี๋ยวอันนี้เรียกมาคุย เชี่ยกันเหรอ มึงกันเหรอ เอานี่ไป เชี่ย ยิงเชี่ยมันกันเหรอผมทำอะไรไม่ได้ ระเบิดได้ไหมไม่ได้ หมัด counter attack ทำอะไรไม่ได้เลยเอ้ยมัน counter attack เหมือนกันว่ะ เสียเคาน์เตอร์แล้วมึงอะเสียเคาน์เตอร์ เชี่ยเฮ้ยจะไป ชิบหาย เกือบ กด skill หนึ่งทำไมวะกด skill สองนี่ skill นี้อย่างไกลกูบอกเลย หนึ่งคือยิง3คือต่อยสี่คืออะไรวะสี่คือทุบปะ มาดิ เอ้ยเชี่ยเชี่ยมาเอาเชี่ย อ่ะ เชี่ย ว้าไปแล้วจบตีดักหน้าได้ปะเชี่ยเชี่ยเชี่ยไม่ไหวไม่ไหว โอ้โหหลังกูแสบเลยนี่หลังกูแสบเลยมึงโดนเอาเชี่ย ต่อยไปแล้วเรียกดึงกลับมา ดึงกลับมาแล้วต่อยใหม่ อย่าหิวตัวเองนิดนึง นี่กงจักไปนิดนึงและจัสติส ไม่โดนเลยสักนัดสงสัยแม่งล้มอยู่ เชี่ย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  เวรกรรมแล้วไงเวรกรรมแล้วไง โอ้ยแรงดีแท้เนาะโอ้ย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  กดกูดมพื้นเลยเฮียบักบัก บักเอาเชี่ยเอ้ยเกือบต่อยละเกือบต่อยละ ยิง ไม่โดนอีกแล้ว skill 2น่าจะดีหรือเปล่านะแต่กูตอนนี้อย่าเพิ่งยิงแป๊บหนึ่ง เอานี้แล้วกัน อยากใช้นี่ มิดถูกเอ้ยโดนเกินโดนอยู่โดนอยู่กันไม่ได้ดิ เรียกมาคุยได้ไหมไม่ได้ ยิงยิงยิง นี่ skill นี่ละ skill โปรดกูเลย skill ทำมาหากิน เฮ้ยคิดแผนดีๆออกแล้วว้าไปข้างหน้าแล้ว ต่อยหน้าได้มั้งดีไหมน่าสนใจ ไม่อย่าซ้ำอย่าซ้ำศพเอ้ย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 เอาอะ เฮ้ยกักขังกักขัง skill skill ช่างแม่งก็ต่อยแม่ง อันนี้ โดนกู counter attack อย่างเท่แล้วกูกด3ทำไมเนี่ย ช่างแม่งยิงต่อยิงต่อ ระเบิดถึงไหมถึงแต่ไม่โดน เฮ้ยไม่ถึงนี่เมื่อกี้มันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้นแต่เรายิงโดนตรงนี้ อ้าวจังหวะนี้ยิงไปดีครับ14 damage ฟรีๆกักขังไม่ค่อยได้ผล กูไล่ยิงอย่างนี้ไม่โดนหรอก เบลิเวอร์คืออะไรวะจำไม่ได้ ใช้ทั้งนานกูลืมหมดละเอายิงไป ยิง ยิงไปอย่างนั้นแหละมันกำลังงัก เต็มหน้าเลยไหมล่ะ ไคเนส1มา จำได้แค่นี้แหละ ไม่โดนไม่โดนบอกเลยไม่ได้แอมแกตเตอร์บัตเตอร์ยิงยิงยิงไม่โดนกูหนีแหละ เลข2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 สิวะยิง ขอโทษครับ ยิง ไม่โดนแฮะ จัสติสอ่ะ โอ้ย แล้วเมื่อกี้ใครเลยวะ ช่างแม่ง3คืออะไรวะ เลข5คือเคาน์เตอร์เลข3คือ อ๋อคือหมัดกูลืมอ้าวโดนด้วย อ้าวจังหวะนี้โดนต่อไปดี แล้วทำไมกูได้ฮิว อ๋อฆ่ามาได้แล้ว อ้าวฆ่ามาได้แล้วเอาโอ้ยฆ่าเสร็จเลือดเต็มเลยโอ้ my god กูฆ่าเราได้เลือดด้วยโอ้ my god อย่างเท่เลยเดี๋ยวเจอตัวต่อไปครับ ผมมาเจอคนที่ผมจะสู้ด้วยคนต่อไปละคนนี้นี่คนนี้คนนี้ มาดูกันว่าผมหรือเขาจะล่วง เปิดงี้เลยเหรอเอาดิเปิดงี้เลยนะได้แป๊บนึงคนไหนวะคนนี้ปะ ใช่คนนี้นี่ล็อกไว้ ยิงระเบิด ยิงระเบิดเสร็จปล่อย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 เริ่มใช้คล่องแล้วเว้ยยิงต่อ แกสเตอร์ต่อมาเลยแกสเตอร์บาเตอร์ทำไมไม่โดนวะอ๋อระยะสั้นเกิน สาบคือแล้วอ๋อหมัดสี่ก็น่าจะเป็นหมัดปะ อยากทุบหัววะ ทุบหัวไหน เอ้ยเดี๋ยวไม่ฮะตีชาวบ้านมั่วใช่ไหมเกม PVP ออกแบบให้ตีกันกูไม่ผิดนะฮะอย่าว่ากู เกมนี้มันมีระบบ PVP กูไม่เกี่ยว อย่าหาว่าเสียมารยาทดึงมาต่อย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 เตะ คายเนตฮิล ยิงกงจากไปสักนิดนึง เอ็แน่แล้วจัสติสไป เอาเฉียเอ้ยหลบได้หลบได้ ระเบิดเวลาอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดกู โอ้ my gosh อย่า ยิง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  อย่าคิดอย่าคิดจะทำอะไรอย่างนั้นอย่าคิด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  ลำแสงพิฆาต อยากใช้แกตเตอร์ว่ะ แต่หาจังหวะใช้ไม่ได้เลย เฮ้ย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 ตีดิตีอ้าวเสร็จโจรยิงเคาน์เตอร์ แกตเตอร์บัสเตอร์ โดเอา miss ว่ะเฮ้ยเฮ้ยมันกันเฮ้ยไอคนนี้มันมี step ไอคนนี้มันมี step เฮ้ย หน่อยแน่หน่อยแน่ กักขัง ไม่โดนแย่กู เรียกมาต่อย เอาเฮ้ยเฮ้ยเจอคนเผือกว่ะ ชิบหายละชิบหายละโดนสองโดนลุมสอง โดนลุมเฮ้ยใจเย็นกูไม่ได้เก่งขนาดนั้น ยิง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  ยิงโดนแค่2 damage ชิบหายแล้วกูโดนอะไร เฮ้ย เฮ้ยกูโดนจัสเบน <laughs> น่านี่ โอ้เลือดกู <laughs> กูเพิ่มเลือดได้ไงวะ ทำไมเลือดกูเต็มอ่ะไม่เข้าใจ passive โอเคช่างแม่ง แกนี่มันกระจอกจริงๆเดี๋ยวดูฉันไว้ดี นี่นะฮะที่เขาเรียกว่า damage ของจริง ชิบหายละ <laughs> ไม่โดน โดนโดนโดนเฮ้ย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 กันเหรอกันเหรอจ๊ะกันเหรอจ๊ะเอาเชีย เอ็กครอสจะแน่สักแค่ไหน จะแน่สักแค่ไหน ฮะฮะไหนบอกอะตับเอ้ยไม่ใช่ไหนบอกเราทีสิมันจะแน่สักแค่ไหน ขอดึงหน่อย ดึงได้ปะกันอยู่อะดึงไม่ได้ ฮิวเลือดไม่ต้องเอายิงไปก่อน เฮ้ย กูตีมันเนี่ยเอ้ยโดนเดินเปิดช่องว่าง ระเบิดได้ไหม อ๋อเข้าใจละยิงแกสเตอร์เลย จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละชิดชิด ชิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้อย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 แน่แก หน้านี้บล็อกได้ยังไงเหรอแกบล็อกได้ยังไง ไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไรเอาหมัดไปกินเอาเชี่ยไม่โดนอีกแล้ว กูรอแม่เคาน์เตอร์อยู่ไหมกูรอเคาน์เตอร์ไม่ได้ มันบล็อกอย่างเดียวเลยอ่ะโหไม่ใจเลยว่ะ โดน หน้านี้บล็อกทันอีกแล้ว ระเบิดไม่เข้าเฮ้ยเข้าอยู่ <laughs> ที่เผลอ กักขัง กักขังกักขังไม่ทันเลย คายเนสฮิล กง เฮ้ยจังหวะนี้จัสติสยิงยิงยิงโอ้โหกันทันได้ไงระเบิด โดนทีไว้อ๋อเลือดมันน้อยมันเลย save เลือดตัวเองแน่ๆเลยแล้วกูกำลังจะตายเอ้ยไม่เลือดกูเยอะ แต่ก็จะตายเหมือนกันนะ ยิงลำแสง <laughs> จังหวะพอดีเป๊ะเลย ทุบไปเอาไปโดน skill มึงใกล้ผายยิงเอาไว้ได้ยิง มันคันเร็วจังวะ ยิงยิงยิง เหนือนี่ พลันทิตยังไม่เอา ยิงใส่คนอื่นนะใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ จัสติสนะ จัสติส แม่ แกโดนเอียเอีย เอ้ยเกาะแตกเกาะแตกเหรอเกาะแตกเกาะแตกอย่างนั้นเหรอโหโอ้ย ไม่ระคันระคายไม่ระคาระคายผิวหนังนั้นบอกเลยโคตรเก่ง กูต้องไปก่อยข้างไกลใช่ปะ โอ้ไม่ เฮ้ยจังหวะนี้เรียกมาต่อยไม่ได้ไม่ได้ เอ้ย เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเกือบแล้วหนา หนานี้ หนานี้หนานี้หนานี้ ทำไมมันยังไม่ตายสักทีทำไมมันยังไม่ตายสักทีฝีมือใช้ได้แต่เอาแต่ป้องกันแบบนี้ก็ปวดหัวเหมือนกันนะบอกเลย ป้องกันเยอะเกินพี่ stamina กูจะหมดละ เฮ้ยเมื่อกี้ใช้ skill กูเห็น อันแน่ ลำแสง แล้วก็ Gaster Blaster ยา ชนะเพราะเมื่อกี้กูฮิว ใช่ไหม ใช่ดวงใจแม่งแตกอะ โอเค โอเคโอเค เฮ้ยโคตรมันเลยเว้ย ตัวนี้มันเล่นมันจริงๆ WD Gaster โคตรโกงเลย Night Battle ยา สุดยอดเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ ใครคิดเห็นไงบ้าง คอมเมนต์ไว้ได้นะ ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบหรืออะไรก็ขออภัยไว้ณที่ด้วย เพราะเนื่องจากผมเล่นเกมนี้แล้วผมอาจจะหลุดคำหยาบบ้างนะ ก็ขออภัยไว้ก่อน ถ้าใครอยากเล่นแมปนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้ล่างนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ได้นะครับ เพื่อเป็นการติดตามผลงานใหม่ของผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกัน